ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันก็เคยได้มารักษาที่นี่นะคะแล้วก็ตอนนั้นตัวเองมีเซลล์ผิดปกติแล้วก็ได้พบคุณหมอแล้วก็ทานยาแล้วเพียงสิบวันเซลล์ต่างๆที่เคยมีไปตรวจนะคะก็ก็หลุดไม่มีไม่เหลืออยู่เลยผ่าตัดออกมาก็พบว่าเป็นเซลล์ ปกติ ไม่มีเหมือนครั้งแรกที่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีเซลล์ที่ผิดปกติคล้ายมะเร็งนะคะพอทานยาแล้วของคุณหมอแล้วก็ได้รับ ผลดีตอบสนองดีวันนี้ผ่านไปสิบปีนะคะก็พบว่าทางญาตินะคะก็มีอาการเป็นเหมือนกับว่าก้อนเนื้อ แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับมะเร็งแต่ก็ยังไม่มั่นใจ นะคะตรงนี้อยู่บริเวณตับ ก็เลยจะมา ปรึกษาคุณหมอแล้วก็เชื่อมั่นทางนี้นะคะว่าจะมีแนวทางในการรักษาให้ อาการของญาติที่เป็นอยู่นั้นหายได้ค่ะเรามั่นใจใน ยาของคุณหมอสมหมายทองประเสริฐค่ะหมายถึงว่าตอน
ถึงจะแนะนำให้ทาน
ทีแรกก็ที่ที่เราต้องมาเพราะว่า ร่างกายมันสวิงน้ำตาลขึ้นสูงค่าต่างๆขึ้นสูงแล้วก็มีอาการตัวเหลือง พอก็เริ่มทานทีแรกก็ไม่ได้ครบโดสทานแค่เช้าสามเย็นสามก็อาการก็เคยมีคันก็ลดลงนะคะพอพอพอทราบว่าก็มีก้อนเนื้อพอเริ่มทราบว่ามีก้อนเนื้อปั๊บเราก็ให้ทานเช้า เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนมื้อละสี่เม็ดอาการเหลืองก็ค่อยๆลดลงแล้วก็อาการคันก็น้อยมาก บางวันก็ไม่มีเลยซึ่งเราก็เชื่อว่ายาน่าจะเข้าไปตอบสนอง ตรงนี้ค่ะ เพราะเราไม่ได้ทานยาอะไรเลย ค่ะนอกจากว่ายาประจำคอเลสเตอรอลเบาหวาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ทานยาของคุณหมอค่ะทานค่ะตัวดิฉันครอบครัวดิฉันมีกันพ่อแม่ลูกก็ทานทีทีละสามเดือนจะทานเนี่ยทุกวัน นะคะแล้วก็เว้นสามเดือนแล้วก็ทาน
ทานเพื่อบำรุงร่างกาย
ค่ะ ใช่ค่ะบำรุงร่างกายแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเอ่อพอพอเป็นตัวเองอะอยากจะบอกตัวเองเลยว่าตัวเองเป็นแผลที่รักษาไม่หายคือเป็นคีลอยด์แล้วเป็นหนอง ซึ่งกินยาแก้อักเสบมาเยอะมากไม่หายพอเรานึกขึ้นได้ว่าเราต้องกลับมากินคุณหมอก็เลยพอมาทานปั๊บก็อาการนั้นไม่เป็นอีกเลย ค่ะ จึงเราคิดว่ายาคุณหมอไปมีผลกับน้ำเหลืองทำให้น้ำเหลืองเราสะอาดและไม่กลับมาเป็นเชื้อพวกนี้อีกค่ะ
confirm นะคะ เป็นผู้ใช้ จี เฮิร์บ จริงๆ ทานมานาน
ใช่ค่ะเพราะว่าไปมารักษาตั้งแต่ปีห้าหกอะค่ะ จนปัจจุบันก็เราก็ยังมั่นใจในคุณหมอสมหมายถึงจะกลับมาหาคุณหมอค่ะ ขอบคุณค่ะ